เวลาตัวเองใส่แว่นบุคลิกมันก็จะเหมือนคุณป้า การทำเลสิกทำให้พี่มีความสุขมากขึ้นผู้หญิงอะถ้าเรารู้สึกว่าเราดูดี แม้ว่าเราจะอายุเยอะนะ ก็จะรู้สึกดีค่ะ ก่อนหน้านี้พี่ก็จะมีปัญหาหลักๆ คือสายตาสั้น แล้วก็มีเอียง ห้าสิบ มีสายตายาว หนึ่งร้อยห้าสิบ ด้วยความที่พอเป็นแว่นเลนส์ progressive เนี่ยมองตรงมันก็จะเป็นสายตาสั้น แต่เวลาอ่านหนังสือข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นค่าสายตายาว พอเรามองสับไปมาระหว่างตรงนี้มันทำให้เวียนหัวง่ายมากเลยค่ะ การที่ตัดสินใจทำกับคุณหมอขนิษฐานี่ก็คือมาจากการที่เราศึกษาข้อมูลจากในอินเทอร์เน็ต เราก็ดูหลาย ๆ หมอจนเรารู้สึกว่าเรามั่นใจคุณหมอ เพราะว่าคุณหมอมีประสบการณ์ในการทำเลสิกมานานมาก แล้วก็มีเคสที่ผ่านมือคุณหมอหลายหมื่นคน พอเรากลับไปบ้านกลางคืน มันชัดขึ้นเรื่อย ๆ พออีกวันหนึ่งเรามาโรงพยาบาลเพราะฉันอ่านอะไรที่ไกล ๆ ได้หมดเลยทั้งๆที่ปกติแค่เนี้ยก็ไม่เห็นแล้ว เราอยากให้คนที่เจอปัญหาแบบเราได้ความเป็นเราเมื่อตอนที่เราสาวๆกลับมา มันเป็นชีวิตที่เราไม่กล้าใช้ ไม่กล้าขับรถกลางคืน ทุกอย่างมันจบมากเมื่อเรามองเห็นชัด